เดอะแก๊งนอนเนี่ยพี่พี่เจริญถ่ายอยู่ จริงๆ เดี๋ยวเข้าไปเรียนรู้ที่ลพบุรีสักเที่ยวหนึ่ง ได้เลย เพิ่มปัญหาที่น้ำนะครับ ด้วยมันเป็นการทำงานกับทุ่นระเบิดนะครับ ก็จะมีความปลอดภัยโอกาสที่ผิดพลาดเท่ากับศูนย์เท่านั้นนะครับ ไม่มีความผิดพลาด แม้แต่ขั้นตอนเดียวนะครับ เอาความปลอดภัยเป็นหลัก ทีมงานที่มาทำนี้มีความชำนาญมากกว่า สามสิบ ปี สิบ ปี ประสบการณ์อย่างน้อย ห้า ปีขึ้นไปนะครับ ถึงได้ออกนอกพื้นที่ครับ หากมีการจุดตัวมันก็จะขึ้นไปในแนวตรง ลักษณะทีมงานจะคล้องลักษณะนี้นะครับ
ค่อยโหลด
อ่ะให้น้องจับเลยเนี่ยมาหกร้อยกิโลเนี่ยเราก็ต้องทำแบบให้มันอย่างเงี้ยครับแน่นเป๊ะเลย ครับ
โดนโดน
ไม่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 ใช้เครื่องอัดฮะ ต่อไปจะเป็นการจุดพลุดัดแปรสภาพอากาศ ชุดที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบลูก ชุดจุดพร้อม on ชุด on switch พร้อม
พร้อมครับ
on switch แล้วไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยครับ
นิรภัยอ่าภาคพื้นบนอากาศ อ่าพร้อมครับ
ชุดจุดพร้อม
พร้อมครับ
ดำเนินการจุดครับ
สามสองหนึ่งยิง
โอ้โห จุดตัวสมบูรณ์
ขออนุญาตตัดทางไฟครับ
ตัดทางไฟครับ
ตัดทางไฟเรียบร้อยครับ
ทีมงานกรมสรรพาวุธทหารอากาศนะครับกองทัพอากาศวันนี้มาจุดพลุดัดแปรสภาพอากาศที่จุดชมวิวชุมชนบ้านห้วยใหญ่ หมู่สองตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร พลุที่เราใช้ในวันนี้ก็มีคำถามว่า ดินส่งอยู่ที่ไหนส่วนท้ายคือดินดินส่งนะครับคุณสมบัติของลูกพลุข้างในเป็นเบิร์ด bursting charge จำนวนสิบห้ากรัมที่เราใช้ซึ่งเป็นจำนวนน้อยที่สุดนะครับส่วนภายในบรรจุแคลเซียมคลอไรด์หนึ่งกิโลกรัม ต่อมาเป็นสายชนวนนะครับจุดตัวด้วยไฟฟ้าชุดจุดอยู่ที่นู่นระบบ wireless เราจะประกอบลูกพลุลงไปในท่อในลักษณะลงไปลักษณะนี้นะครับก็จะเอาด้านล่างลงไปนะครับเมื่อลูกพลุอยู่ในท่อแล้ว วันนี้เราจุดทีเดียวส่งสารขึ้นไปยี่สิบกิโลกรัมแคลเซียมคลอไรด์นะครับนั่นหมายถึงจุดทีเดียวขึ้นทั้งยี่สิบลูกเลยนะครับตอนนี้ทีมงานพลุก็เริ่มประกอบพลุ นะครับตอนนี้ก็รอทางการบินฝนหลวงแจ้งอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เวลาในการจุดครับ เรียกว่าโครงการพลุดัดแปรสภาพอากาศนะครับ โดยหาวิธีที่จะส่งสาร แคลเซียมคลอไรด์ขึ้นสู่ท้องฟ้าให้สูงขึ้นไปยังฐานเมฆนะครับฐานเมฆชั้นที่สองซึ่งเป็นกระบวนการขั้นที่สองในการทำฝนหลวงก็คือก่อกวน เลี้ยงให้อ้วนแล้วก็โจมตีนะครับพลุนี้จะไปรวมเมฆนะครับ รวมเมฆให้ให้ ให้เป็นก้อนใหญ่ขึ้นนะครับเราสำหรับที่เราส่งขึ้นไปในวันนี้นะครับจำนวน ยี่สิบ ลูกนะครับ สังเกตดูสังเกตดูเมฆนะครับ จะวิ่งเข้าหากันเลยนะครับ แล้วก็ท่านผู้นำชุมชนทั้งหลายที่อยู่กับเราก็ได้ดูนะเมฆก็จะวิ่งมีปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ผลในการทดสอบในวันนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจครับ ขอบคุณ ผู้นำท้องที่ ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ที่ให้ความร่วมมือกับทีมงานวิจัยเป็นอย่างดีครับ ครับแล้วเราก็ยังมั่นใจต่อไปว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาตินะครับ ในพื้นที่อับฝน ครับ
ป่าชุมชนบ้านห้วยใหญ่ก็ มีความยินดีมากนะครับที่จะได้มาทดลองในพื้นที่ตรงนี้เนื่องจากบ้านเราก็ได้ ดูแลพื้นที่ป่าไว้ประมาณสามร้อยกว่าไร่นะครับ จากการทดลองแล้วครั้งแรกก็มองเห็น ด้วยตาตัวเองนะครับก็ก็ขอบคุณ ทางกองทัพอากาศนะครับและก็ทางฝนหลวงณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ